เสื้อผ้าจ้องฟองแปง
วันนี้เอาน้ำบ๊วยแก้วหนึ่ง
ป่านนี้ยัง
เออ น้ำบ๊วยตรงนี้
ที่ยังอุตส่าห์เฝ้าที่ขอบตา เป็นใครที่ก็ในตาได้ข่าวผมงามมาอยู่อยุธยา
น้ำหวานเย็นๆชื่นใจ
สะกด
วันนี้จะกินน้ำบ๊วยนะคะ
อยากขอ ต้มเนียไรที่มา ทิ้งพระธาตุที่เคยได้บูชาจากที่
แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะ อร่อยทุก น้ำเลยค่ะ
เดินสายแข่งนะ
แกะหลอดให้เลยค่ะพ่อค้า
สายแม่ สาย ที่หนึ่งปัดไปอยู่แปดหกคะแนนอ่ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่ห้าเจ้า
นี่ค่ะ
หกคะแนนว่ะ
นี่ น้ำบ๊วยอัดลมจรวดค่ะวันนี้
แตกสอง
แล้วก็เอามาเงินทอนกับพ่อค้าก่อน
กระทงหมดสามก็มาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ